ภารกิจหลักที่สิบหกสั่งสอนปรมาจารย์ปรุงยาสี่ดาว ภารกิจหลักที่ยี่สิบสองสั่งสอนปรมาจารย์ใช้ภาพลวงตาสี่ดาว ภารกิจหลักที่ยี่สิบสามสั่งสอนนักหลอมสามดาว ภารกิจหลักที่ยี่สิบสี่สั่งสอนนักวางค่ายกลสองดาว ภารกิจหลักที่ยี่สิบห้าสั่งสอนนักฝึกสัตว์อสูรสองดาว ภารกิจหลักที่ยี่สิบหกสั่งสอนศิษย์ถ่ายทอดความรู้ขั้นสาม ภารกิจหลักที่ยี่สิบเจ็ดรับกูเฉินเข้าเป็นอาจารย์เสร็จสิ้นแก้ปมในใจกูเฉินยังไม่เสร็จสิ้น ภารกิจรองที่หกเส้นทางสู่เซียนต้องทำให้คนนอกสำนักสิบล้านคนทะลวงผ่านระดับการบ่มเพาะและถูกยกย่องว่าเป็นเซียนโดยผู้คนพันล้านคนจำนวนผู้ที่ทะลวงผ่านตอนนี้คือ สี่จุดสองหนึ่ง ล้านคนผู้คนยกย่อง แปดจุดเก้าเก้า ล้านคน ภารกิจอื่นๆจางหยูอาจจะยอมแพ้ได้แต่มีแค่สองภารกิจสุดท้ายเท่านั้นที่จางหยูให้ความสำคัญอย่างมากไม่ว่าจะเป็นอันไหนรางวัลก็โดดเด่นเป็นอย่างมาก ควบคุมมิติทักษะสร้างร่างเทียมนี่มันทักษะในตำนาน มีใครบ้างที่ไม่อยากได้ทักษะแบบนี้ สิ่งที่ทำให้จางหยูพอใจก็คือรางวัลจากภารกิจทั้งสองอย่างนี้จางหยูได้ทำภารกิจที่ยี่สิบเจ็ดเสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วเหลือแค่คิดหาวิธีแก้ปมในใจกูเฉิน ส่วนความก้าวหน้าของภารกิจรองที่หกนั้นจางหยูก็พอใจอย่างมาก แม้เขาจะมีลางสังหรณ์ว่ามีคนจำนวนมากทะลวงผ่านขอบเขตไปได้แต่เขาก็คิดไม่ถึงเลยว่าจะมีคนทะลวงผ่านไปได้ถึงสี่ล้านคนในอีกความหมายก็คือคนที่มาฟังการสอนนี้ทะลวงผ่านไปได้กว่าครึ่ง ต้องขอบคุณทะเลหลิงชี่จางอยู่อดทึ่งไม่ได้หากไม่มีทะเลหลิงชี่มันคงยากที่คนจำนวนมากจะทะลวงผ่านไปได้ แน่นอนนี่ก็เป็นผลงานของจางอยู่ด้วยยังไงซะสุดท้ายหากไม่มีเขามันก็ไม่มีทะเลหลิงชี่ ภารกิจย่อยที่หกคงพักไว้ก่อนแต่ภารกิจหลักที่ยี่สิบเจ็ดมันต้องคิดหาทางจางอยู่เพ่งสมาธิไปยังภารกิจหลักที่ยี่สิบเจ็ดว่าจะช่วยกูเฉินยังไงความทรงจำในอดีตกลายเป็นเงาหลอกหลอนกูเฉินเขาอยู่กับความแค้นนี้มาถึง แปดพัน ปีความแค้นนี้มันลึกซึ้งขนาดไหนกันวิธีทั่วไปคงใช้ไม่ได้ผล หากจางอยู่อยู่ขอบเขตตุ้นซวนจริงๆเขาอาจจะพึ่งทักษะหลอกลวงเพื่อแก้ปมในใจของกูเฉิน แต่ปัญหาคือในเวลาอันสั้นนี้ไม่มีทางที่จางอยู่จะขึ้นไปถึงขอบเขตตุ้นซวนได้ เพื่อพัฒนาระดับการบ่มเพาะจะต้องเข้าใจกฎพื้นฐานของการรับรู้ด้วยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะขึ้นไปถึงขอบเขตหลีซวนในเวลาอันสั้นจางหยูส่ายหน้าเมื่อทักษะหลอกลวงไร้ประโยชน์ถ้าอย่างนั้นการโน้มน้าวใจก็ไม่อาจจะแก้ปมในใจของกูเฉินได้ ความแค้นเคืองเกือบหมื่นปีจะแก้ไขด้วยคำพูดไม่กี่คำได้ยังไง ผ่านไปสักพักจางหยูก็ยังคิดหาทางแก้ไขไม่ได้ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงแหบๆดังขึ้นมาจากด้านนอกประตู เจ้าสำนัก จางหยูหยุดคิดและกลับไปแสดงสีหน้าเฉยเมยทันทีเข้ามา อูชิงชวนเปิดประตูเข้ามาและเดินเข้ามาหาจางหยู อะไรจางหยูมองไปที่อูชิงชวนอย่างใจเย็น อูชิงชวนโค้งให้และพูดขึ้นมา เจ้าสำนักพวกขอบเขตหลีซวนขอเข้าร่วมสำนักคังเฉียงด้วยหนึ่งในนั้นจะทำงานที่โรงอาหารส่วนคนที่เหลืออยากจะขอเป็นผู้ช่วยสอนข้าไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเรื่องนี้จึงมาหาเจ้าสำนัก จางอยู่แปลกใจหากข้าจำไม่ผิดคนพวกนั้นคือหัวหน้าสมาคมเขตเหนือนี่หนึ่งในนั้นยังเป็นหัวหน้าพันธมิตรร้อยสำนักของเขตเหนือไม่ใช่หรือไง กลุ่มหัวหน้าสมาคมเขตเหนือกลับขอเข้าร่วมสำนักคังเฉียงในฐานะผู้ช่วยพ่อครัวและผู้ช่วยสอนงั้นหรือ อูชิงชวนพยักหน้าพวกนั้นบอกความต้องการออกมาเอง ดังนั้นไม่น่าจะโกหก ฮิฮิน่าสนใจจริงๆจางอยู่ยิ้มออกมาท่านอูบอกคนพวกนั้นไปสำนักคังเฉียงยินดีต้อนรับพวกเขาแต่การทำงานนั้นจำกัดแค่การทำครัวและช่วยสอน ตอนที่ขึ้นไปถึงขอบเขตตุ้นซวนหรือสายอาชีพขึ้นไปถึงระดับหกดาวแล้วพวกเขาถึงจะมีสิทธิ์ขึ้นเป็นอาจารย์อย่างเป็นทางการ กลุ่มหัวหน้าสมาคมถึงกับขอร้องเข้าร่วมสำนักคังเฉียงด้วยตัวเองจางอยู่จะปฏิเสธได้ยังไง ต้องรู้ก่อนว่าหลินจื้อเป่ยกับคนอื่นๆอยู่ขอบเขตหลีซวน จางอยู่ยังปวดหัวกับการหาอาจารย์เพื่อพัฒนาสำนักคังเฉียงไม่คิดเลยว่าหลินจื้อเป่ยกับคนอื่นๆจะเสนอตัวมาเองแบบนี้ ผู้ช่วยสอนขอบเขตหลีซวนงั้นหรือฮือหือจางอยู่หัวเราะในใจแม้แต่สำนักหกดาวก็ยากจะมีเช่นนี้ได้ไม่ใช่หรือ สำนัก ห้าถึงหก ดาวยังไม่กล้าที่จะปฏิเสธพวกขอบเขตหลีซวนนี่ไม่ต้องพูดถึงตำแหน่งผู้อาวุโสเลยอย่างน้อยคงได้เป็นผู้อาวุโสสูงสุดแต่ที่สำนักคังเฉียงตัวตนระดับสูงแบบนั้นกลับเป็นได้แค่ผู้ช่วยพ่อครัวและผู้ช่วยสอน ไม่เลวต่อไปข้าจะใช้เกณฑ์นี้ในการคัดเลือกตำแหน่งอาจารย์ผู้ช่วยสอนและผู้ช่วยพ่อครัวจางอยู่คิดในใจและมีความคิดมากมายโผล่มาในหัวขอบเขตหลีซวนจะอยู่ในตำแหน่งฝึกงานพวกขอบเขตตุ้นซวนและพวกสายอาชีพพิเศษระดับหกดาวจะได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ ลองคิดดูตอนที่อาจารย์ของสำนักอยู่ขอบเขตตุ้นซวนกันหมดหรืออยู่สายอาชีพหกดาวแม้แต่ยามเฝ้าประตูก็ยังอยู่ขอบเขตหลีซวนมันจะดูยิ่งใหญ่แค่ไหน แม้อนาคตที่ว่าจะยังห่างไกลแต่จางอยู่ก็รู้สึกว่าความหวังนี้ของเขาสามารถเป็นจริงได้